อ่ะสวัสดีครับ วันนี้เนี่ยก็มาพบกับเกมนะครับ เอ่อเกมชื่ออะไรนะ อะไรสักอย่างเกมชื่ออะไรไม่ได้นะครับ เดี๋ยวจะใส่ไว้ในชื่อคลิปอีกทีหนึ่งนะครับ วันนี้เนี่ยก็จะมารีวิวเกมนี้นะฮะมี Crusader Berserk Rangers นะครับ Mage แล้วก็มี Priest เป็นพระนะครับ ผมว่าเออโอ้ Ranger นี่สวยเนี่ย แต่ผมอยากเล่นเป็นถ้า Crusade นะครับ Sword and Shield นะ Berserk นี่ก็เป็นสายแท้ง เราจะเล่นเป็น Crusade นะครับ เล่นเป็น Human เนี่ย Human ดีกว่า อ่า ปรับกราฟิกหน่อยนะฮะ กราฟิกเป็นยังไงบ้างนะครับ โอ้แม่ง low เหรอเนี่ย แสดงว่าเครื่องผมนี่กากมากเลยเนี่ย ได้เล่น low เออ ขอขอ ชิบหายละ ปรับยังไงวะเนี่ย กราฟิก low นะครับ เอา เอาเป็น high ได้ไหมเราลอง high ดูก่อนว่ามันได้หรือเปล่านะครับ โอเค ไอ้ยะ ไอ้ยะ ดูดีขึ้นมานะครับ ดูดีขึ้นมา โอเค Human นะครับ male กับ female นะ เล่นเป็นตัวละครชายอยู่แล้วนะครับ ไอ้ยะ อ่า สร้างตัวละครแล้วนะครับ <laughs> เปิดมาให้ก็ให้เราเลือกลุงเลยนะ เราจะเป็นแนว เอ่อ อันนี้จะเป็น template มาให้นะ ก็มีหลายหลายแบบนะครับ เอ่อ เอาให้มันตรงกับหน้าของผมมากที่สุดนะ น่าจะเป็นอันนี้แหละ O Customize เอาผมก่อน hairstyle นะครับ หล่อเลยพี่น้อง เออ เออเอาให้หล่อๆหน่อยก็ เฮ้ย ทรงนี้เข้าท่าว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวทรงทรง อันนี้ทรงแบบ Leon S. Kennedy นะ โอเค เอาทรง Leon แล้วกัน hair color นะครับ สีดำ สีดำได้ไหมอ้าว เลือกสียังไงอะเอ้า เลือกสีไม่ได้อะไม่ ไม่มีสีดำให้เลือกเหรอวะเนี่ย hair color ก็เลือกไม่ได้เหรอ อ๋อ นี่ไง hair color โอเค เอาสีดำนะครับ hair gloss นี่คืออะไรวะ อ๋อ ความเงา เออ นี่ ไม่เอาหนวดนะครับ ไม่เอาหนวด โอเค เฮ้ย อย่าพึ่ง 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 ยังไม่ได้แต่งอย่างอื่นเลย โอเค แล้วก็ eyes นะ ดวงตา เอาสีตานะครับ สีตา ไอ้ยะ สีตานะครับ สีแดงนะ นี่ eye color ก็สีแดงไง โอเค body นะครับ เอา muscle นะฮะ อ๋อ นี่เอากล้ามมาชัดนะฮะเพราะในชีวิตจริงเราไม่มีกล้าม <laughs> โอเค upper body อืม โอเคแล้วนะ lower body อ่ะ น่าจะโอเคแหละครับ เราไม่ตกแต่งอะไรมากนะครับ complete นะครับ ตัวชื่อตัวละครนะครับ อ่ะ อุ้ย เปลี่ยนภาษาก่อน The Bank จัดไป อืม ลุยนะฮะ เป็นการเล่นเกม MMORPG ในรอบหลายปีนะครับ ปกติเล่นแต่ First Person นะครับ โหลด โอ้โห โหลดนานมากนะครับ สงสัยเครื่องเราจะเก่าจริงๆนะครับ ก็ทำใจนะฮะ รอไปก่อน เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ตอนนี้ เจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบเก้า โอ้โห มาแล้วนะครับ
Where the light ends,
แหม cutscene ดู cutscene กันไปก่อนนะ
a black blade shall split the sky.
ดาบดำจะโผล่มาบนท้องฟ้านะครับ Black Blade
And Luminous will return to sow the seeds of shadow once more.
แล้วเงามืดจะเข้ามานะครับ
Famine and decay will follow in her wake.
การตื่นของเธอจะทำให้ โลกพัง
And the lash of war will be unleashed.
อืม แล้วสงคราม จะเกิดกำเนิด
Cries of despair will fill the air.
ขึ้น ความสิ้นหวังจะเต็มไปในอากาศ
And herald the coming of the Undying.
แล้วก็จะพูดมีแต่พวก undead นะครับ
An ancient seal will be broken,
อืม แล้วผนึกโบราณจะถูกจะ ถูกแตกหักออกนะครับ
and an army of chaos shall rise from the breach.
กองทัพแห่ง ความโกลาหลจะขึ้นมา เป็นเพราะเรื่องคลาสสิกนะครับ เราต้องหยุดยั้ง ความมืดอยู่แล้วทุกเกมอะทุกเกมเป็นเงี้ยเพราะเรื่องอะ <laughs> หยุดยั้งความมืด
Only a bearer of the lantern may be able to hold darkness.
อืม จะมีสักกี่เกมให้เราเป็น จอมมารเองวะเนี่ย
Die has been cast, and Luminous awoken.
อืม ก็จะมีอะไรตื่นขึ้นมามีมังกรนะครับ นึกถึงสกายริมเลยเว้ย
Before the goddess of darkness can conquer all.
นี่ครับ เราก็จะเป็นตัวเอกว่างั้น เถอะ
Go forth and find the fragments of the gods.
ตามหาเศษชิ้นส่วนของเทพเจ้าซะ นี่นะ เพราะเรื่องคลาสสิกว่ะ นั่นไง เฮ้ย ภาพสวยนะ ภาพสวยมาก ภาพสวยมาก อ้าว แล้วทำไมเราเป็นผู้หญิง อ๋อ เราเป็นผู้ชาย ไอ้ยา โอเคนะครับ เราเป็นผู้ชาย เฮ้ย ภาพสวยดี ภาพสวยมากอะ่ะ เหมือน Dark Souls แบบรีเมคเลย แถมเป็นแบบ Hack and Slash ด้วยนะ อ๋อ ใช้ combo ได้นะครับ กด Space Bar เพื่อกลิ้งหลบนะครับ กด Shift ก็คือการวิ่ง อันนี้เป็นการล็อกเป้าหมายใช่ไหม โอเค เอ้ย นี่แน่ เออ ใช้ได้นะครับ เป็นเกม MMORPG ที่แบบใช้ได้อะสวยด้วย โอเค กราฟิกก็คือจะเซตไว้ที่ automatic นะครับ ช่างแม่งเหอะ โอเค อันนี้เราเซตไว้นะครับ โอเค ไม่เป็นไร เอาตามนี้นะฮะ กราฟิกก็ไม่กินนะครับ เพราะว่าผมใช้ จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์หกศูนย์ นะครับ สามจิก แล้วก็ Core ไอ ห้า Gen สอง นะครับ แรม สิบหก จิก ดี ดี อาร์ สาม นะครับ ก็เล่นได้ลื่นๆนะครับ ไม่กระตุกอะไร โอเคนะ ก็อันนี้ยังไงเนี่ย อันนี้ศัตรูใช่ไหมอือ เฮ้ยผมชอบระบบการต่อสู้นะผมว่ามันทำออกมาได้ดีอ่ะ นั่นไงครับเจ้าแห่งความมืดโผล่มาแล้ว หายไปกับสายลมนะ มาแล้ว อือ เฮ้ยผมชอบว่ะผมชอบระบบการต่อสู้อ่ะมันเหมือนเกม Hack and Slash นะมันจะให้อารมณ์เหมือนกับ Devil May Cry อะไรเงี้ยซึ่งแบบ มันคือมันคือมันไม่ได้กองแก๊งนะฮะ ผมว่าโอเคเลย เห็นเขาบอกว่ารองรับจอย Xbox ด้วยนะ มาแล้วนะครับ ใช้ไอเทมได้นะครับกดใช้ไอเทม เอฟ หนึ่ง อ๋อ เอฟ หนึ่ง ใช้ยานะครับกดใช้ skill ได้ อ๋อมีการชาร์จได้นะครับ แล้วเราจะดูอ๋อ skill อยู่ทางซ้ายนะครับอือใช้ skill ได้ด้วยรอ cooldown นะครับหลบก่อนนั่นไงล็อกเป้านะโอเค ใช้ skill อันที่สองดิ อ้าว skill อะไรวะเนี่ยเฮ้ยหลบ โดนโจมตีนะกระแทกด้วยโล่นะไอ้ยะโคตรแฟนตาซีเลย นี่ไง increase เพิ่มพลังโจมตี อือ อือนะ อันนี้อะไรเนี่ย จัดการนะ skill C ฟัน นั่นไง combo นะครับเฮ้ยหลบก่อนตายยังตายแล้วเหรอ
An enemy you will encounter on the road ahead.
ทางไหนต่อ บอกให้ไปอันนี้เราย้อนกลับหรือเปล่าวะเนี่ย
You who are protected by the White Lantern.
โอเค อือนะครับกดสามเอ่อเพื่อ increase attack power นะโอเค เฮ้ยหลบก่อนมันจะทุบละอ่า นั่นไงพี่มาแล้วน้อง แน่จะสู้พี่เหรอน้อง โอเคนะครับ evade skill โอเคก็ต้องก็คือการระดบมาแหละ นึกถึงเกม Dark Souls เลยนะครับนี่นะ อ่านะฮะ ใครที่ชอบสายสายเออระบบแบบกึ่งกึ่งแฟนตาซีแล้วก็ชอบระบบการต่อสู้กึ่งกึ่ง Dark Souls เนี่ยก็ชอบก็มาเกมนี้ได้นะครับแต่ว่าระบบการเล่นของเกมนี้เนี่ยมันจะไม่ Dark Souls เพราะว่าถ้าเป็น Dark Souls เนี่ยการจับจังหวะศัตรูจะยากกว่านี้นะครับ อันนี้เนี่ยมันยังจะแบบจะโชว์ให้เราเห็นว่าแบบมันจะโจมตีเราตอนไหนไงแล้วเราก็หลบได้นะฮะ เนี่ยมันจะโจมตีแล้วเราก็หลบได้นะครับแต่ถ้าเป็น Dark Souls นี่คือจับจังหวะยากมาก นี่ไงเฮ้ยหลบนั่นไง เฮ้ยหลบนั่นไง <laughs> ถ้าจับจังหวะได้นี่ก็สนุกมากนะครับ เฮ้ยผมว่าทำเป็นเกมออฟไลน์ได้เลยนะเนี่ย อ๋ออันนี้อันนี้เป็นการใช้โล่ ตัว C ก็คืออ๋อเป็นเป็นเป็นโซ่นะครับ มาละจอมเวทนะครับ อัญเชิญความมืดมิดมาแล้วนะครับ มาละบอสใหญ่แน่นอน นั่นไงมังกร โอเคลุยบวกแม่งเลย ล็อกไว้นะครับนี่ไงใช้ skill แล้ว โหแม่งมีการใช้โซ่ได้ด้วย เอ้ยพุ่งเข้าไปนะครับ หลบก่อนหลบก่อน โหแม่งถ้าเป็น ranger นี่คงดีนะเนี่ยเอ้ยหลบนั่นไง ฟัน เฮ้ยมันจะใช้ skill ละหลบก่อน กระแทกเออกระแทกด้วยโล่ครับหลบเออนั่นไงนั่นไงเฮ้ยช่อไอ้ช่อ อ่าเฮ้ยหลบหลบหลบ อันนี้ถือว่าเล่นง่ายนะครับสำหรับผู้เล่นที่แบบไม่อยากหาเกมที่ยากเหมือน Dark Souls แต่ก็ได้อารมณ์กึ่งๆ Dark Souls เนี่ยเหมาะมาก โอ้แม่งถ้าจะมันอยู่ถ้าเล่นกับเพื่อนนี่ถ้าจะมันนะเนี่ย นั่นไงมาแล้ว นั่นไงเออเจ้าเฮ้ยหลบ โล่กระแทกนะครับ เอ้ย อ๋ออันนี้เป็น skill ในการบังนะครับ โอ้ยโดนทุบโดนทุบ เพิ่มพลังโจมตี นะครับ พลังโล่ลูกผู้ชายนะครับตั้งตั้งชื่อให้มั่วๆนะครับ เฮ้ย มาละมาละ อ๋อหลบหลบหลบ เฮ้ยมันกระโดดละหลบไปก่อนเออ นี่นะครับใช้โซ่ เฮ้ยมันปล่อยพลังลำแสงมาเฮ้ย กลายเป็นหินละชิบหายแล้ว โอเคหลบก่อนหลบก่อนหลบก่อนอ้าวนั่นไง โล่ลูกผู้ชาย มันบ้าละบ้าเลือดละนี่นะเพิ่มพลังเพิ่มพลังโจมตี ลุย วิ่งเข้าไปนะครับ เฮ้ย ปล่อยแสงอะไรวะอ้าวเรียบร้อย ลุกขึ้นลุกขึ้น โอ้ลุกขึ้นช้ามาก ก็ถือว่าเป็น เป็นความยากแบบท้าทายนี่นะ เออนะครับเพิ่มเพิ่มพลังโจมตีก่อนแล้วก็บวกเข้าไป เฮ้ยหลบ เพิ่มพลังโจมตีนะครับแล้วก็บวก <laughs> บวกดิบวกมันเลย ไอ้เหี้ยแม่ง เฮ้ยมาดิครับ อ้าวตายแล้วเหรอ เอาอีกละอัญเชิญอีกละ ได้เวลาที่กูจะเหนื่อยแล้วสินะ อืมนะฮะก็โดยรวมถือว่าใช้ได้นะครับทั้งกราฟิกไม่กินสเปคแล้วก็ระบบการเล่นนะครับที่เป็น Hack and Slash กึ่งกึ่ง Dark Souls นะครับก็โอเคนะสำหรับการเล่นในวันนี้ก็เดี๋ยวจะรีวิวต่อไปสักนิดนึงนะครับจนกว่าจะหมด Prologue หรือว่า หมดการแนะนำในเบื้องต้นนะครับ ต้องบอกก่อนว่าเกมนี้เนี่ยผมไปเจอโดยบังเอิญนะครับก็เป็นเกมที่เล่นฟรีบน Steam นะผมคิดว่าถ้าใครอยากเล่นเกม MMORPG แบบฟรีเนี่ยเกมนี้ตอบโจทย์แน่นอน โหลดนานนิดนึงนะครับคอมเก่า ทำไมโหลดนานจังเนี่ย โอเค อ้าว เวรกรรมความฝันเลยเนี่ย ที่ผ่านมา โอ้โห เฮ้ย พล็อตเรื่องเหมือน Blade and Soul เลยอะที่ตื่นมาแล้วก็อยู่บนเตียงนะครับ แต่ว่าการควบคุมผมว่าทำได้ดีกว่า Blade and Soul นะ Blade and Soul นี่จะแบบแข็งๆหน่อย อ๋อ ซูมได้นะครับ กราฟิกออกแบบมาสวยนะครับ ใช้ Unreal Engine หรือเปล่าวะเนี่ย อ่า นะครับ Terrarian Island เฮ้ย ออกแบบมาโอเคนะ ผมว่าเป็นเกมที่ไม่เลวเลย ถือว่าทำออกมาได้ดีนะครับ กราฟิกสวยด้วย
Have you had a chance to look around the festival?
อืม อืม คุยกันไปก่อน อ้าว ไอ้นี่ ไอ้นี่ไม่มีเสียงเหรอเนี่ย โอเคนะครับ ไปรับ quest quest แรกกันก่อน เดี๋ยวขอเร่งเสียงหน่อย เออ ดนตรีกับเสียงประกอบทำมาโอเคนะครับ ได้บรรยากาศแฟนตาซีเลย ไป interact ก่อน ว้าวนะครับ โอเค ดูเหมือนเราจะนัดเจอใครสักคนนั่นแหละ ให้เราทำอะไรวะ Light the White Flame นะครับ อ๋อ จุดไฟแห่ง จุดไฟปกป้องเหรอเนี่ย ให้ทำยังไงอะ อ๋อ เดี๋ยวนะ มันจะมีปุ่มลูกน้ำใช่ไหม Quest Guide เหรอ กด J ดู Journal นะครับ อ๋อ จะ activate quest ยังไงอะ อ๋อ นี่ไง Light Flame โอเค เนี่ย จุดละ แล้วไงต่อ
How's it going?
เกาะปลอดภัยแล้วนะครับ โอเค แล้วก็รับ quest ไป มันเราก็บอกว่าเราฝันฝันแปลกๆนะครับ อืม อันนี้ก็บอกว่าเป็นแค่เป็นแค่ความฝัน ข้อเสียก็คือ เอ็น พี ซี ไม่มีเสียงพูดนะครับ อันนี้เป็นการติครั้งเดียว เป็นการติข้อเดียวเลยเนี่ย มีการ มีการไกด์ทางให้นะครับ ผมชอบนะ การเล่นเกมแบบนี้เนี่ย ผมว่าภาพสวยดีอ่ะ อืม อันนี้คืออะไร เอ่อ จะ mark ไว้ที่ ออฟไลน์นะฮะ โอเค อันนี้ให้เราคุยด้วยเหรอ อ่ะคุยด้วย
Ah, I've been expecting you.
อ๋อ มีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่านะครับ ไม่ลงทุนเลย ไม่มีเสียงพูดเลยนะครับ โอเค ขี้เกียจอ่านว่ะ โอเค ขี้เกียจอ่าน ไป ลุย เฮ้ยแต่ผมว่าชอบนะ บรรยากาศฉากในเมืองฉากอะไรเงี้ยโอเคเลย ถือว่าสวยนะครับ ออกแบบมาได้แฟนซีมาก โอเค คุยกับคนนี้
Talios will be pleased.
พูดคุยเรื่องฝันร้ายอีกแล้ว โอเค แล้วก็ไปหาอีกคนหนึ่งนะครับ คุยกับดิเองโก้เหรอ
Thank you for your efforts.
โอเค ได้รับยานะครับ เรียบร้อย กด G นะครับ เอาทำอะไรได้บ้าง เราอัพ เราอัพ skill ได้ไหมเนี่ย level up แล้ว อ๋อ มันอัพให้ด้วยอัตโนมัติเหรอ เอาว่าเราคุยกับใครต่อ คุยกับฟอยนะครับ ไปหาฟอย
Feels like ages since the last festival.
คุยไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ไปตรงจุด อ๋อ มีการ mark quest ไว้ให้นะครับ โอเค ผมว่าจะดีมากถ้า เอ็น พี ซี มีเสียงพูดนะครับ อันนี้ก็โดยรวมถือว่าเป็นเกมที่มีระบบการเล่นที่โอเคนะครับ ใครสนใจก็ไปลองโหลดมาเล่นได้นะ โอเค